สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะ วันนี้ชวนทุกคนมาดูนิสัยและตัวตนของคนที่เกิดในวันพุธนะ มาดูกันว่าคนที่เกิดในวันพุธมีนิสัยและตัวตนอย่างไรกันบ้างนะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ถือว่าเป็นค่าครูและก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยนะคะอ่ะเริ่มต้นกันเลยดีกว่าคนที่เกิดในวันพุธเนาะนิสัยและตัวตนของคุณเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยซิคนที่เกิดในวันพุธอืมดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าคนที่เกิดในวันพุธนะเป็นคนที่แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นคนที่แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะเออแล้วก็มีความ มีความใจดีนะมีความใจดีมีจิตใจที่อบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือคนแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวนะคะเออชอบแบกรับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวชอบช่วยเหลือคนนะชอบที่จะเอ่อดูแลนะทั้งดูแลจิตใจดูแลความเป็นอยู่ของใครหลายๆคนแบกรับภาระค่อนข้างมากนะคะเออแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยจิตใจดีนะชอบช่วยเหลือคนชอบชอบสนับสนุนช่วยเหลือผู้คนนะมีอะไรก็ให้คนอื่นหมดนะนึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองนึกถึงประโยชน์ของคนอื่นมากกว่านึกถึงประโยชน์ของตัวเองนะมีอะไรก็ให้ผู้อื่นมีอะไรก็ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเออมีน้ำใจน้ำใจต้องบอกน้ำใจล้นๆเลยคนที่เกิดในวันพุธนะคะอะไรอีกที่เป็นนิสัยและตัวตนของคนที่เกิดในวันพุธขอดูพลังงานหน่อย เป็นคนเก่งนะเก่งรอบด้านศักยภาพสูงนะนิสัยของเขาหรือตัวตนของเขาต้องบอกว่าเป็นคนที่เก่งรอบด้านศักยภาพสูงทำอะไร มากกว่าหนึ่งอย่างได้ทำอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะความสามารถล้นเหลือนะมีความสามารถเหลือล้นนะหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะมีความมีความพยายามมีความมุ่งมั่นมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความเเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดในตัวเองด้วยนะเป็นคนที่ฉลาดเก่งมีความสามารถรอบด้านนะทำอะไรได้หลายอย่างแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองด้วยคนที่เกิดในวันพุธนะคะอะไรอีกที่เป็นนิสัยและตัวตนของคนที่เกิดในวันพุธถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าฉลาดจริงๆนะคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยทำธุรกิจการค้าการขายก็ได้นะคะเพราะว่าจะเป็นคนฉลาดพูดจาดีนะพูดจาโน้มน้าวใจหว่านล้อมผู้คนได้ดีนะคะพูดจาน่าเชื่อถือมีแต่คน ให้ความเชื่อถือนะคะแล้วก็มีอำนาจมีอำนาจมีบารมีนะเออพูดอะไรใครก็ทำตามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องบอกว่าคนที่เกิดในวันพุธนะเป็นคนที่มีคือถ้าทำธุรกิจทำได้เลยฉลาด ฉลาดในแง่ของการตลาดในแง่ของการทำธุรกิจการค้าการขายการลงทุนอะไรต่างๆมีไอเดียดีมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะเออค่อนข้างที่จะมีความฉลาดค่อนข้างสูงนะแล้วก็เอ่อต้องบอกว่ามีเสน่ห์ดึงดูด ผู้คนด้วยนะคะทำธุรกิจได้นะคนที่เกิดในวันพุธเนาะแล้วก็ในส่วนของนิสัยและตัวตนอื่นๆนะของคนที่เกิดในวันพุธนะก็คือว่า จะเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยฉลาดจริงๆเอาตัวรอดได้นะถึงจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตนะคนที่เกิดในวันพุธต้องบอกเลยเอาตัวรอดผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้แน่นอนนะมีความฉลาดมีความเฉลียวนะเออแล้วก็เอ่อถ้ามีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีเทคนิคมีกลยุทธ์นะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีแล้วก็เอาตัวรอดผ่านพ้นไปได้นะคะอะไรอีกที่เป็นนิสัยแล้วก็ตัวตนของคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้นะคะ ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคถึงจะมีปัญหาอุปสรรคด่าหน้ากันเข้ามาสิบ สิบร้อยล้านหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตนะต้องบอกเลยไม่ยอมแพ้เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองแล้วลุยแก้ไขปัญหาอุปสรรคไปทีละเปลาะทีละเปลาะนะแล้วพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้โดยลำแข้งของตัวเองนะคือจะประสบความสำเร็จจากความสามารถศักยภาพของตัวเองเลยคนที่เกิดในวันพุธถึงจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้และเป็นคนที่ไม่ทิ้งคนด้วยนะไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะเออจะพาทุกคนไปสู่ความสำเร็จนะถ้ามีครอบครัวก็คือพาครอบครัวไปสู่ความสำเร็จถ้ามีทีมงานก็พาทีมงานไปสู่ความสำเร็จจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีมีความ มุมานะนะในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคแล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคนที่เกิดในวันพุธทีนี้ในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยคนที่เกิดในวันพุธนะมีนิสัยและตัวตนอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยในเรื่องของความรักในเรื่องของความรักต้องบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทุ่มเท รักใครรักจริงรักใครรักคนเดียวนะทุ่มเทมากนะคนที่เกิดในวันพุธรักใครแล้วรักจริงรักใครรักคนเดียวทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักเขาจะยอมเหนื่อยเขาจะยอมหนักเขาจะยอมงานหนักเขาจะยอมเหนื่อยเขาจะยอมที่จะ ทำทำทุกสิ่งทุกอย่างแม้มันจะเหนื่อยหนักอะไรต่างๆก็แล้วแต่เพื่อให้คนรักสุขสบายนะเขาจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนรักนะคะในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรอีกคนที่เกิดในวันพุธต้องบอกว่าเป็นคนที่ ทุ่มเทเพื่อความรักนะคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอความรักแบบบุพเพสันนิวาสด้วยเนาะเออเจอแบบเจอรักแบบ เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บรู้สึกผูกพันกันมาหลายภพชาติหรืออะไรต่างๆนะจะมีความรู้สึกแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะแล้วก็ในเรื่องของความรักเขาจะเป็นคนที่ทุ่มเทรักในที่นี้ของเขานะมันมันมันรักหมดเลยอ่ะมันรักรักคู่ครองรัก ลูกรักหลานรักบริวารรักไปหมดแล้วก็จะมีจิตใจที่ดีมากนะชอบช่วยเหลือชอบดูแลคือดูแลอย่างดีถ้าเขามีคู่เขาจะดูแลคู่อย่างดีมากๆนะมอบความรักความเอาใจใส่การดูแลจิตใจการดูแล สุขภาพร่างกายการดูแลชีวิตความเป็นอยู่เขาจะดูแลคู่ของเขาอย่างดีมากๆมดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมคือรักจริงนะหวังแต่งแล้วก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักด้วยนะคะอะไรอีกที่เป็นนิสัยและตัวตนของคนที่เกิดในวันพุธเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เป็นสายเปย์นะเป็นสายเปย์ถ้าเป็นคนรักคือเป็นคนรักสายเปย์เปย์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคนรักนะคะพร้อมที่จะเปย์พร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะช่วยเหลือพร้อมที่จะให้เงินให้ทองให้ทรัพย์ให้สินพร้อมที่จะให้เวลาพร้อมที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคนที่เขารักเลยรักใครแล้วจะเต็มที่รักใครจะทุ่มเทหมดใจทุ่มเทหมดตัวนะทุ่มเทหมดกระเป๋านะเอออาจจะเป็นในลักษณะนี้นะอะไรอีกที่เป็นนิสัยและตัวตนของคนที่เกิดในวันพุธเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาจะมีความ เอ่อเขาทุ่มเทนะเนื่องจากว่าเขาทุ่มเทในเรื่องของความรักเต็มที่เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะเขาจะไม่เขาจะไม่ใช่คนที่แบบร้องขอความรักเออเนื่องจากว่าเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักอย่างเต็มที่และเขารู้คุณค่าของตัวเองเพราะฉะนั้นพอเขารู้คุณค่าของตัวเองเขาก็จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองในเรื่องของความรักเขาจะเขาจะกล้าที่จะพูดกล้าที่จะสื่อสารกล้าที่จะบอกอารมณ์ความรู้สึกหรือสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาไม่ชอบนะกับคนที่เขารักเขาจะมีความตรงๆเขาจะเป็นคนพูดตรงอ่ะนะจะเป็นคนพูดตรงๆสื่อสารตรงๆจะไม่ค่อยเก็บอารมณ์ความรู้สึกไว้นะสื่อรู้สึกยังไงนะรู้สึกดีไม่ดีอย่างไรจะสื่อสารนะแล้วก็มีความชัดเจนมีความตรงไปตรงมาสูงในเรื่องของความรักด้วยนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะ ในเรื่องของความรักเนาะเขามีนิสัยและตัวตนอย่างไรคนที่เกิดในวันพุธถ้าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีความตรงไปตรงมาจริงๆนะในเรื่องของความรักเป็นคนเด็ดขาดรักใครแล้วคนเดียวเลยนะคะเอ่อคนที่เกิดในวันพุธอาจจะไม่ได้มีคู่แบบเยอะๆนะนั่นหมายความว่าเขาจะรักใครเขาจะรักคนเดียวนะแล้วเด็ดเดี่ยวแล้วก็พยายามมากๆที่จะประคับประคองความรักเดียวของเขาเนี่ยให้ไปตลอดรอดฝั่งนะคะคบกับใครแล้วจะจริงจังและจะเอาจริงจะตั้งใจให้ความรักเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือว่ามีความสุขสมหวังไปตลอดรอดฝั่งเลยถ้าตัดสินใจคบใครแล้วคนนั้นจะเป็นคนพิเศษที่เขาจะพยายามประคับประคองความรักให้สมหวังแล้วก็ให้เป็นเป็นความรักที่มีความสุขมากที่สุดเขาจะทำทุกอย่างเพื่อความรักจะทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักจะทำทุกอย่างให้ความรักมัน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 สมหวังแล้วก็เป็นไปดังใจแล้วก็ความรักมันมันเป็นความรักแบบยืนยาวเขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ เอ่อ มีอะไรเขาจะสื่อสารตรงๆนะคะแล้วก็เขาก็อยากจะให้คู่ของเขาเนี่ยสื่อสารกับเขาตรงๆด้วยว่ารู้สึกอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขาชอบ ถ้ามีปัญหากันกับความรักกับคู่ครองเนาะเขาจะให้สื่อสารกันตรงพูดกันตรงๆเคลียร์กันเลยเอาให้จบนะจะชอบความชัดเจนนะอาจจะมีในลักษณะนี้เนาะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธเนาะความรักของเขาค่อนข้างชัดเจนแล้วมีความแบบมีหลักมีฐานมีความมั่นคงมีความเด็ดเดี่ยวมีความตั้งอกตั้งใจที่จะทำให้ความรักเป็นความรัก เดียวแล้วก็รักสุดท้ายด้วยเขาจะมีความตั้งใจในในในลักษณะแบบนี้เนาะสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนั่นเองนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย